สวัสดีครับ รายการถนนเมืองไทยนะครับ RoadThai ไทยโรดนะครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับคลิปนี้ ตอนนี้เรากำลังเดินทาง อยู่บนถนนทางหลวงหมายเลข 202 นะครับ ซึ่งเราจะมุ่งตรงไปจังหวัดอำนาจเจริญนะครับยโสธรอำนาจเจริญนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาแวะเยี่ยมชมนะครับ ระหว่างทาง ที่อำเภอป่าติ้วนะครับ อยู่ข้างหน้าท่านผู้ชมแล้วนะครับอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ถนนก็ฝั่งนี้3ฝั่งนั้น3นะครับ3เลน3เลนนี่ครับโรงเรียนป่าติ้ววิทยาอุ้ยภาพกระตุกเครื่องร้อน ก็ขวามือก็จะเป็นอำเภอนะครับนี่ครับที่ว่าการอำเภอนะครับขวามือท่านผู้ชมนะครับกล้องแผนภาพไปได้ปะนี่ police ครับ police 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 ข้างหน้าก็เป็นอำเภอนะครับโรงพยาบาลนะครับป่าติ้วครับซ้ายมือของเรามีหนึ่งไฟแดงนะครับโอ้แผ่นซ้ายแผ่นขวาวัท่านครับ <laughs> ก็เอาให้เพิ่งให้ดูนะครับให้ดูถนนนะครับจะไม่แพนนะครับ นี่ซ้ายมือเป็นตลาดนะครับ ตลาดสดป่าติ้วนะครับ ก็ขอติดไฟแดงแล้วกัน จะได้บรรยายได้ง่ายครับชึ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 บรู้สึกว่ามันจะมีเซเว่นอยู่ที่หนึ่งนะครับผมหิวเข่านี่ครับถนนเชื่อมระหว่างจังหวัดยโสธรไปมุ่งไปยังจังหวัดอำนาจเจริญข้างหน้าครับประมาณ30กิโลครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอป่าติ้วนะครับจังหวัดยโสธรนะครับซึ่งเป็นอำเภออีกอำเภอหนึ่งครับที่ขึ้นชื่อลือซ่าในบั้งไฟนะครับถวายพญาแถน ก็มีหนึ่งไฟแดงนะครับ ส่วนสถานที่ราชการนะครับ อยู่ขวามือซะส่วนใหญ่ครับ แล้วก็ซ้ายมือที่ผ่านมาจะเป็นโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งบ่ได้จอดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ ก็เน้นที่ถนนครับ ความเจริญสะดวกสบายครับ ในคลิปต่อๆไปก็สิเจาะครับ เจาะระหว่างอำเภอ อำเภอ อำเภอ หมู่บ้าน หมู่บ้าน หมู่บ้านไปครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะเจาะที่ถนนก่อนนะครับ ก็แยกนี่ทำตามมาตรฐานครับ ถนนคอนกรีตเสริมเหล็กครับ แล้วก็ตรงไปก็เป็นแอสฟัลต์ ไฟแดงก็โดนเด้ ตอนนี้คือหาเซเว่นครับ หิวข้าวครับ กินข้าวเซเว่นครับ นี่ครับ อำเภอป่าติ้ว โอ้ นี่ไงเซเว่น ไม่ทันแล้วครับ จอดไม่ทันแล้ว เราอยู่กลางเลน ไม่เป็นไรครับ ไปเซเว่นหน้าก็ได้ ลักษณะอำเภอนะครับ จะยาวไปตามถนนหมายเลข 202 นะครับ ตามความเจริญนะครับ ตามถนนนี่ละ เอาเบิ่งเขาครับ บ้านเฮาเมืองเฮาครับ ประเทศไทยครับ ถือว่าเจริญสุดๆแล้วครับ ในช่วงนี้ เพราะว่างบประมาณของทางหลวงหรือว่ากระทรวงคมนาคมนี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ละปีแต่ละปี มีการเฮ็ดใหม่ซ่อมบำรุงอยู่ตลอดครับ บ่แล้วจักเทื่อ เพื่อหยังล่ะครับ เพื่อความสะดวกสบายนะครับ ในส่วนหนึ่ง สามเลนนะครับ แต่ว่าออกจากอำเภอ ตัวอำเภอก็จะเป็นบีบเข้าเป็นสองเลนนะครับ นี่ครับ ข้างหน้าครับ เป็นสองเลนแล้ว แต่ว่าก็ยังสัญจรได้สะดวกครับ เป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดนะครับ ถนนหมายเลข 202 ยโสธรมุกดาหาร เอ้ย ยโสธรแล้วก็อำนาจเจริญนะครับ ก็มื้อนี้เราถือโอกาสมาพาพี่พาน้องนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับ มาดูมาชมนะครับ แต่เนื่องจากว่าแอดมินนะครับ เรื่องผมเอง <laughs> ถ่ายทำคนเดียว ถือกล้องเองครับ ก็เลยภาพอาจจะบ่สมูทตาเนี่ยจักหน่อยครับ อาจจะเป็นแบบวิ้งๆนะครับ ก็อดสาเบิ่งเอาครับ เพื่ออุปกรณ์อนาคตจะดีขึ้นกว่าเก่าครับ ตอนนี้ก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายไปครับ นี่นะครับบ้านเมืองของเฮานะครับ สะดวกสบาย ถนนนะครับ โดยรวมครับจากที่ขับผ่านมานะครับ ยังไม่มีหลุมมีบ่อนะครับ ถนนเส้นนี้ 202 ครับทลหมายเลข 202 ยังไม่มีหลุมมีบ่อนะครับ มีแต่คลื่น คลื่นธรรมดาครับ แล้วก็ถนนที่ว่าตาบนะครับ เพิ่นซ่อมแซมนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ พาพี่พาน้องพาท่านผู้ชมนะครับ มาเบิ่งถนนหมายเลขทางหลวงหมายเลข 202 นะครับ ระหว่างอำเภอป่าติ้วนะครับ จังหวัดยโสธรให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเพียงแค่นี้นะครับ พ้อกันใหม่ในถนนคลิปต่อไปครับว่าจะพาท่านผู้ชมไปถนนเส้นไหน
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหนองแสง
อำเภอไหนนะครับ ก็โปรดติดตามนะครับ รับชมได้ในคลิปต่อๆไปนะครับ ตอนนี้ก็ผมจะไปสิ้นสุดอยู่ไฟแดงข้างหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ